วันนี้อากาศดีครับลมแรงเลยคุณออฟครับเป็นคนจังหวัดสระแก้วนะวันนี้มาติดตั้งกล่องกันนะรถเป็น 1.9 Stealth ตัวยกสูง วันนี้ติดตั้งกล่องแบบพิเศษแบบปลั๊กตรงรุ่นเดี๋ยวมาดูกันครับนี่ฮะ Stealth ครับของแท้ครับดำเมี่ยมตัดเงินเลยนะดำเมี่ยมตัดเงินเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ เปิดฝากระโปรงมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เป็นแบบปลั๊กตรงรุ่นฮะประกันศูนย์ยังอยู่ไม่ขาด นี่ปลั๊กตรงรุ่นครับ สี่หัวเรียงกันเลยนะไม่ต้องตัดต่อสายไฟเซ็นเซอร์ท้ายรางเซ็นเซอร์ map เทอร์โบนะครับเลี้ยงสายไฟไปเข้าด้านในสวยๆเลยด้านในนะครับเก็บงานเนียนนะครับก็มาดูกล่องข้างในกันเป็นยังไงนี่ฮะ Stealth ฮะ หล่อเลย อ่ะคุ้นเคยกันดีครับสำหรับ Ultra Boost AI ฮะจูนผ่านมือถือได้ด้วยนะฮะปิดเปิดได้ 100% แล้วก็แถมรีโมท มีแถมรีโมทด้วยตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้ครับ สติ๊กเกอร์ Ultra Boost ก็ได้ด้วย สวัสดีครับคุณอ๊อฟ
นี่ครับ
ติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าผมไปนานยัง
ได้ปีหนึ่งแล้วพี่
เป็นปีแล้ว
อ่า
วันนี้มีโอกาสมาเจอกล่อง Ultra Boost เป็นไงแต่งจากคันเร่งไฟฟ้าเยอะไหม
โหเยอะมากเลยครับ <laughs> ยังเวิร์ดเลยครับพี่
รถดึงวืดเลย ต่อเกียร์เป็นไง
smooth ดีครับ smooth ดี
ไม่มีหน่วงนะ
ไม่มีหน่วงครับ
ไม่มีรอรอบเนาะ ยังเป็นท่อเดิมอยู่เลยคุณออฟบอกว่าเอาแบบใช้งานพี่ ควันน้อยๆวิ่งดีๆนะแต่ตอนนี้อยู่โหมดอะไรเอ่ยโหมด2หรือเปล่าอ่ะเราลองฟังเสียงท่อเดิมๆครับคุณออฟเบิ้ล เสียงอาจจะไม่ดังนะท่อเดิมอยู่นะเอาเบิ้ล โอเคนะครับโอเค ลืมบอกไปมันจูนผ่านมือถือได้ด้วยอ่ะจูนผ่านมือถือโหมด2ให้ดูหน่อยฮะ
สัก10%ได้ไหม
ได้ครับหันหน้ามาดูหน่อยฮะ iPhone เนาะอันนี้เนาะ
ใช่ครับ iPhone
ไวมากครับติดตั้งติดจูนแป๊บเดียวนะฮะ iPhone นี่ไวจริงๆนะครับอ่ะดูอีกรอบครับอ่ะคุณออฟเบิ้ล นะครับท่อเดิมก็ซิ่งได้ท่อเดิมก็ซิ่งได้นะฮะจูน boost อยู่ประมาณ30 ปอนด์นะครับรถ Stealth เดิมสนิทเลยนะฮะปลั๊กตรงรุ่นฮะหล่อแลบ 13,500 ชุดนี้ <coughs> ตัวยกสูงครับ นี่ฮะ ขอบคุณครับรถวิ่งงานใช้ดีๆแบบนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนสำหรับควันบางๆนะครับไว้เจอกันใหม่ช่างแบงค์304จัดให้ครับ